รถนะครับ คนขับรถบอกว่าเป็นรถมรดกของโยมแม่ของพระอาจารย์นะครับ คือโยมแม่ของพระอาจารย์นะครับ แม่เกสรภูแซมศรีคนนี้นะครับ คือโยมพ่อของหลวงพ่อชุมพรสันตสีโลนะครับ คุณพ่อลำไพภูแซมศรีนะครับนี่ครับ คนสำคัญอีกคนหนึ่งของวัดป่าอรุณธรรมนะครับ คุณพ่อทองใบปัดชุมพร สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวนะครับ วันนี้วันที่ 20 ตุลาคม 2566 นะครับ ผมอยู่ที่วัดป่าอรุณธรรมบ้านสังคมพัฒนา ตำบลหลักเหลี่ยม อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เรามาดูบรรยากาศตอนนี้นะครับ ศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อก็รอใส่บาตรอยู่ที่บริเวณหน้าวัดป่าอรุณธรรมนะครับ นี่นะครับ ส่วนพระเณรที่จะเข้าไปบิณฑบาตที่ภายในหมู่บ้านสังคมพัฒนาก็กำลังจะออกเดินทางนะครับ ด้วยรถคันนี้ รถคันนี้จะทำหน้าที่ในการรับส่งพระเณรที่จะไปบิณฑบาตภายในหมู่บ้านนะครับ ทุกวันนะครับ พระเณรที่จะไปบิณฑบาตก็ยังไม่ได้ออกไปบิณฑบาตนะครับ ตอนนี้รถกำลังมาจอดรออยู่ที่หน้าศาลานี้นะครับ ญาติโยมที่มาในวันนี้ก็รอคิวยาวแล้วนะครับ ก็ประมาณ8 โมงนะครับ ประมาณ8 นาฬิกา รถคันนี้นะครับก็จะกลับมานะครับ ก็ได้พาพระเณรไปบิณฑบาตภายในหมู่บ้านก็จะกลับมา พอกลับมาแล้วก็จะจอดอยู่ตรงประตูวัดนะครับ แล้วก็เริ่มให้ศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อที่มาในวันนี้ร่วมกันทำบุญใส่บาตรนะครับ แถวยาวนะครับ นี่ครับ มาแล้วนะครับ พระเณรที่จะไปบิณฑบาตภายในหมู่บ้านนะครับ มาดูรถคันนี้นะครับ รถคันนี้ผมถามคนขับรถนะครับ คนขับรถบอกว่าเป็นรถมรดกของโยมแม่ของพระอาจารย์นะครับ นี่ครับ เป็นรถมรดกนะครับ จากโยมแม่ของพระอาจารย์ เห็นไหมครับ นี่ วันนี้มีกี่รูปเราดูนะ1 2 3 4 8นะครับวันนี้มี8รูปครับ พระสงฆ์สามเณรนะครับ หลวงพ่อนั่งหน้า ครับ มีทั้งหมด8รูปนะครับ วัดป่าอรุณธรรมเป็นวัดป่าสายธรรมยุทธ์นะครับ ฉันวันละ1มื้อนะครับ ไปบิณฑบาตก็ จะออก สายกว่า วัดอื่นที่ผมเห็นนะครับ วัดที่บ้านผมนี่จะออกตั้งแต่เช้าเลยครับ นะครับ นี่ครับญาติโยมที่มารอ ใส่บาตรนะครับก็ยังรออยู่นี้คันนี้ก็นวดแหละครับ จน พระ กับสามเณรที่ไปบิณฑบาตเนี่ยครับรถคันนี้นะครับกลับมานั่นแหละครับถึงจะได้ มาใส่บาตรกันที่หน้าวัดแห่งนี้นะครับ นี่ครับ คนทำบุญนะครับใครที่มาทำบุญเขาจะอารมณ์ดีนะครับนานแค่ไหนเขาก็รอแบบมีความสุขได้เหมือนกับการมาต่อคิวที่จะเข้ากราบนมัสการหลวงพ่อนะครับบางคนมาต่อคิว นอน3คืนอย่างเงี้ยครับนอน2คืน3คืนนะครับคนที่มารอเขาก็มีความสุขที่ได้รอ เขาไม่บ่นนะครับผมไม่เห็นใครบ่นเลยนะครับตั้งแต่ผมมาถ่ายทำ YouTube อยู่ที่นี่ยังไม่เห็นใครบ่นเลย เขานั่งรออยู่ในรถก็รอกันอย่างมีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสนอนที่รถเขาก็นอน ครับสำหรับคนที่ตั้งใจมานะครับ เป็นการรอคอยที่มีความสุขครับ <laughs> นี่ บรรยากาศ เดี๋ยวเดินไปทางนี้ ผมทราบมาว่านะครับ คนที่ขับรถนะครับขับรถ พาพระสงฆ์สามเณรเมื่อสักครู่เนี่ยไปบิณฑบาตภายในวัดบอกผมว่า โยมแม่ของ พระอาจารย์นะครับได้เสียชีวิตแล้วนะครับ ได้เสียชีวิต แล้วเราก็เห็นว่าอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เราไปดู เห็นบอกว่าอยู่ตรงนี้อยู่ฝั่งถ้าเราเดินฝั่งนี้ก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือ นะ บอกว่าใส่ชุดสีขาวว่าอย่างนี้ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู เดี๋ยวพาไปดูนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ชุดสีขาว เดี๋ยวผมดูก่อน นี่ต้องคนนี้แน่ๆเลยนะครับแม่เกสร ใช่เลยครับนี่แหละครับ คือโยมแม่ของพระอาจารย์นะครับ แม่เกสรภูแซมศรี ชาตะ1 กันยายน 2500 มรณะ 16 ธันวาคม 2561 สิริอายุ 61 ปีนะครับ นี่ ส่วนคนนี้นะครับคือโยมพ่อของ หลวงพ่อชุมพรสันตสีโลนะครับคุณพ่อลำไพภูแซมศรีนะครับ นี่ครับคนสำคัญอีกคนหนึ่ง ของวัดป่าอรุณธรรมนะครับ คุณพ่อทองใบ ปัดชุมพร นะครับ ท่านนี้เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านนะครับ ที่ถวายที่แห่งนี้นะครับที่แห่งนี้
เอาลูกแม่เอาลูกแม่เราน้ำเนื้อกอกนิ้วนี่ลูกแม่เรา
สร้างวัดครับ ครับ
ลูกแม่ของพระอาจารย์
ครับผม
อันสีแดงๆเป็นลูกพ่อนี่
ครับ
พ่อลำไพภูแซมศรี
ครับอันนี้คือคนที่ ถวายที่ดินใช่ไหมครับ
แม่นครับ
ถวายที่ดินสร้างวัดนะครับนี่ครับพ่อทองใบปัดชุมพรนะครับ เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านสังคมพัฒนานี่ใช่ไหมครับหมู่ที่2ครับนี่ครับ
หมู่ที่สอง
นี่ อันนี้คุณแม่ โยมแม่นะครับ
โยมแม่ของพระอาจารย์
โยมแม่ของพระอาจารย์นะครับ แม่เกสรภูแซมศรีนะครับ เวลาเราเข้าประตูวัดมานะครับก็จะอยู่ฝั่งขวามือถ้าเราออก ประตูวัดก็จะอยู่ฝั่งซ้ายครับ